มันแทบสลาย
ระวังน้องทีมครับ
โอ้
มันมีเม็ดอยู่
นี่กินได้นี่มันกินได้
ไม่อะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำตาลถูกต้อง
จริงไหมเนี่ย
จริงเหรออยากกินอ่ะ
แม่ขอบคุณนะแม่คิดถึงแม่
วันเกิดอยากกินนะแต่อ้วนมาก
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ให้กินพรุ่งนี้ด้วยดิ
อยากให้กินพรุ่งนี้ด้วยพี่ไม่กล้าแข่งอะไร
ได้
พรุ่งนี้ต้องเริ่ม
จริงจังแล้วนะต้องเปลี่ยนไปจะไปก๊อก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 ผู้หญิงใครตื่นมาวิ่งบ้างครับ
โอ้ยดึกแล้ว
จำคำนี้เอาไว้นะ
ได้ยินเมื่อเช้าได้ยิน
ตื่นแล้วขึ้นมาก็นอนต่อ
ไม่ตื่นได้ยิน
เฟรมอยู่ไหนอ่ะ
รู้เรื่อง
ไปนะ
ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้วไม่เอา
เหลือให้กินบ้างดิกินพรุ่งนี้ตอนนี้ไม่ได้แล้วแหละ
ปูเล่นได้เหรอ
ไม่กล้ากินนะแกพี่ได้ยินว่าเช้าพี่ก็ได้ยินแต่พี่
ครับกินเค้ก
พี่ก็ล่วงต่อ
แซ่บแซ่บ
ถ้าอยากใส่เสื้อแบบนี้ต้อง
ใช่พี่โก้ขอโทษครับ
เมื่อกี้หนูเหนื่อยมากแม่หนูขอพูดดีกว่า
มาพี่
นะ
ขอบคุณมากนะคะ
ต้นกันที่มาเดย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ไม่น้ำหรอ
ผู้หญิงก็อย่าทานเค้กเยอะ
ใช่ เริ่มมีพุงแล้วว่า
ใช่
เหวย ทานเค้กไหมครับคนละคำ
เฮ้ย อันนี้มันแข็งนะแข็งมากเลยนะ
ก็ไว้อย่างเงี้ยหาอะไรมาครอบ
เอาไว้ไหนดีอ่ะ
เออจริงเอาไว้อย่างงี้ก็ได้นะ
หาอะไรมาครอบ
ใช่ ไม่ก็ตัด
อะไรอ่ะอะไร
ไม่ก็ตัดเป็นชิ้นแล้วใส่จานใส่ตู้เย็น
อีกสักครั้งที่
พูดไอเดีย
อยากจะย้ำจนเธอนั้น
สองจาน
มั่นใจ คอยนาน
มีดมีไหนล่ะ
เท่าไหร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และ
ตอนเช้านั่นแหละ
รอต่อ
พี่ดู worry มากเลยลูกแต่เหลือกแล้วไม่มีใครกินแล้ว
กินได้กินได้
กลัวอ้วนเลย
ใส่อะไรอย่าง
จะรอเธอ ไม่มีทางไปไหนความห่างไกลระหว่างเธอกับฉันความหลังตาเราจะกันในฝันฉันจะยังจะมั่นใจ โอ้โอ้โอ้ no no oh oh no no
ใช่ปะแรกๆเลย
oh no no oh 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 ไม่อยากจะเลี้ยว
คุณอร่อยเนาะ
ฉันคอยบอกตัวเองว่ายังทำไม่ได้ไม่อยากจะสนใจ ก็ว่ามันไม่มีทาง
เพลงหวั่นไหวเหรอ
ก็ไม่รู้ต้องทำ
โอเค
อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า ยิ้มเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหว ยังเป็น นี้อยู่ทุกวัน
กี่โมงเลยเด้อ
ฉันต้องทำอย่างไร
เราไม่กล้า
เหลืออีกสองลูกให้พี่ต้นละกัน
ได้อึดอัดอดใจไม่ไหวจริงๆที่เจอ เพียงแค่เธอมองตาจะผิดไหม อยากเก็บอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องคอยหักห้ามใจ
สองมืออยู่ไหน
ช่วยบอกได้ไหม Oh no no oh no no
มาวางนี่
มีการจอเปลี่ยน เอาไปแช่ตู้เย็นใช่ป่ะ
ไม่ได้ล้างหลายวันแล้วนะ
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ
ปั๊บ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 เย่เย่
แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วไป
ใช่
ใช่
ดนตรีมันเพี้ยนดนตรีมันเพี้ยน
เป็นวันเกิดที่รอดที่สุด
เพี้ยนดนตรีเพี้ยน
ทุกคนนะครับร้องตามผมนะครับร้องปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเย่เย่นะครับ
เคลียร์ตู้เย็นนี้เอาแช่ตรงไหนได้
หนึ่งต่อสามอยากจะดีพอให้เธอได้มั่นใจปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเย่เย่ขอบคุณครับ คือไม่ไอคนที่ตั้งตบมือปั๊บปะดับปั๊บปะเย่อ้าว
ไม่ ประเด็นคือจะร้องต่อไงแต่ไปเสียเวลากับเพลงแรกเยอะไปหน่อย ครูรักชี้ไปที่นาฬิกาแล้วหันไปดูโอ้เหลือ4-5 วิไม่ทัน ไม่งั้นไม่หยุดขอบคุณครับไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วไง เดี๋ยวค่อยหามุมเงียบ
มีที่ปะ
ๆเฮ้ยไม่ใช่เป๋าเราเฮ้ยใช่เปล่า
มีหมองแชร์ปะล่ะ
ไม่มีใครก็เล่นกัน แล้วตอนแรกเขาใส่แว่นก็มีสองคน
สับดีเลย
พี่ไดกับพี่เฮ้ยโทรศัพท์อ่ะ
อันเลย
หลินบอกหลินยังไม่มีแฟน
ไม่แข็งไม่แข็งตู้ธรรมดาไม่แข็ง
อันเลยพรุ่งนี้ก็กินเค้กกันเลย
ตัวคนเดียว
เจ้าอองมันดึกหรือยังอะตอนเนี้ย
พลังมือน้
อยากรู้มากเลยว่าตอนนี้ดึกยัง
แล้วมาถามฉันฉันรู้ไหมฉัน
แม้วันนี้กันเธอ
ของพี่
นี่ปู่นั่งให้ลงไฟนั่งให้ลงไฟ
ประมาณ2 ทุ่ม
ไม่น่าถึงเที่ยงคืนพี่ไม่น่าถึง
เหมือนเดิมยังไงก็ยัง
ำไม่ล้างน้ำเปล่าใช่ไหม
เวลาไม่เคยเปลี่ยนฉัน
เฮ้ยไม่เป็นไร
ที่มันยัง
เดี๋ยวหนูล้างเดี๋ยวพี่ล้างน้ำเปล่าหนูล้างน้ำเปล่า
ใจ เก็บเธอไว้อย่างดี
นั่นทิ้งเลย
รัก
เอาปะล่ะ
เดี๋ยว
จะป่ะ
ไปอาบน้ำแล้วนะ
ถ้าจะเอาก็เอา
ก็ลงแบบไอ้ตรง
ไปอาบน้ำนะพี่2 วิแล้วก็ออกมาใหม่มากิน ว่ากัน
Thank you darling ของ stuff ฉันอยู่นั้นหมดเลยปะ
อะไรเนี่ย มี headphone ไอ้ earphone
earphone อยู่ไหนอะ อยู่นู่นใช่ปะเออ
อ๋ออยู่ที่เครื่องเล่น เออนี่กี่จะแล้ว
ไปเอาของ
วีมิสคอ
อยู่ได้ไข่บัดดี้
ไม่ไผ่แพรวาอีกแล้ว อะไรหายที่แพรวาก่อนละ ไม่ใครแพรวาเนื้อเพลงใครแพรวาอีกแล้วรองเท้าใครแพรวา
เฟมเฟม
แพรวาของหายตลอด
เฟมเฟมเฟม
แพรวาทั่วถึง
ฝากของไปให้บัดเดอร์หน่อยได้ปะ ฝากของไปให้บัดเดอร์หน่อยได้ปะ ได้ไหมอ่ะ อย่าปาก
อย่าบอกใครนะ
เฮ้ยพี่กินชวนป่วยอ่ะกินด้วย